ในระบบการทำงานของ Standby เนี่ย PWM Standby รับ Vin เข้ามาจะผลิต LDO ออกมา LDO เนี่ยมันเป็นแรงดันต่ำกระแสต่ำซึ่งจะจ่ายให้ใครก็ได้จะจ่ายให้กับ EC หรือว่าให้วงจรชุดอื่นๆก็ได้ แต่ถ้าหากว่ามันมีการช็อตลงกาวในขานี้ LDO อาจจะโอห์มต่ำจุด check point อย่างดีเหมือนกัน LDO ถ้าโอห์มต่ำเนี่ย PWM Standby เนี่ยจะร้อนทันทีเพราะว่าไฟจ่ายผ่านมัน แล้วจะกินกระแสก่อน on 0.17 แอมป์โดยประมาณ ตัว PWM Standby จะร้อน แบบนี้แปลว่า PWM Standby ไม่ได้เสียครับ ตัวที่เสียอาจจะเป็น EC หรือว่า C filter ของ LDO ก็ได้ แต่ขาการทำงานของ LDO เนี่ยเวลาค้นใน Schematic มักจะใช้คำว่า VREG 3 เพราะฉะนั้น keyword ที่ใช้ค้นใน Schematic ให้เราพิมพ์ว่า VREG 3 แล้วกด next ไป เราก็จะเจอตำแหน่ง PWM ก็คือตำแหน่ง PU9 แบบนี้ครับสำหรับ part board นี้นะ part board อื่นก็อาจจะอยู่ตำแหน่งอื่นนะครับ ทีนี้เราก็ดูจาก board view แล้วก็ในช่อง part พิมพ์ว่า PU9 เพื่อจะค้นหาตำแหน่ง PWM ตำแหน่ง PU9 นะครับ แล้วก็ค้นหาขาที่ชื่อว่า VREG 3 ซึ่งดูจาก board view เนี่ยมันอยู่ตำแหน่งขาที่ 8 ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นขาที่ 8 เชื่อมโยงกับตำแหน่ง PC 79 เดี๋ยวผมจะทดลองโดยการ jump PC 79 ลง ground เอาไว้เลยนะครับนี่นะครับ ผม jump PC 79 ลง ground คือทำให้ขา V เล็ก3หรือขา LDO มันโอห์มต่ำจำลองเหตุการณ์ว่ามันช็อต อันนี้ผมเช็คในการวัดเย็นแล้วว่ามันลง ground จริงๆ ขานี้นะครับ ลง ground ไปแล้ว ก็คือขา V เล็ก3เนี่ยโอห์มต่ำแบบ0โอห์มไปแล้ว จะเกิดอะไรขึ้นในกรณีที่ค่าโอห์มของ V เล็ก3เนี่ยโอห์มต่ำอาจจะเป็น EC ช็อตแบบนี้ก็ได้นะครับ หรือไม่ก็ C filter ขา LDO มันช็อตเนี่ยมันจะกินกระแสก่อน on ที่ 0.17 แอมป์โดยประมาณนะครับ อันนี้ผมทดลองดูแล้ว jump ขา LDO ลง ground เพราะว่าเสียบอะแดปเตอร์เข้าไปเนี่ยจะพบว่า PWM Standby ร้อนแล้วการกินกระแสเนี่ยจะอยู่ประมาณ 0.16 ถึง 0.17 แอมป์โดยประมาณนะครับ